สรุปตลาดหุ้นไทยประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม เซ็ต Index ฟื้นตัว ทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ หลังจากเกิดสัญญาณขายหลุดแนวรับที่ หนึ่งพันสองร้อย จุดลงไป เราคาดว่าแนวโน้มของตัว เซ็ต Index ยังมีความเสี่ยงในการปรับตัวลดลงไปทดสอบแนวรับที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ โดยมีแนวต้านสำคัญที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อย จุด หาก เซ็ต Index สามารถฟื้นตัวกลับขึ้นไปเคลื่อนไหวเหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อย จุดได้ จะมีแนวต้านถัดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ หุ้นที่น่าสนใจในภาพทางเทคนิคประจำวันนี้ K-Bank เกิดสัญญาณซื้อทางเทคนิคหลังจากราคาหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นทะลุผ่านแนวต้านสำคัญที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ขึ้นไป เราคาดว่าแนวโน้มของตัว K-Bank ยังมีโอกาสขึ้นต่อไปทดสอบแนวต้านถัดไปที่ระดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แนวรับสำหรับการเข้าซื้ออยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบหก แต่หากราคาหุ้น K-Bank ปรับตัวลดลงต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบสาม ลงไป เราแนะนำให้ Stop Loss ตัวของ K-Bank ออกไปก่อน อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวของ เค ที ซี ราคาหุ้นฟื้นตัวเหนือจุดต่ำสุดเดิมหลังจากถูกขาย ลงไปอย่างต่อเนื่อง เราคาดว่าราคาหุ้นของตัว เค ที ซี ยังมีโอกาสฟื้นตัวกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ระดับ สี่สิบสองจุดห้า และก็ สี่สิบสี่ บาท โดยมีแนวรับอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสองห้า แล้วก็ สี่สิบจุดห้าศูนย์ เป็นจังหวะของการเข้าซื้อ แต่หากราคาหุ้น เค ที ซี ปรับตัวลดลงต่ำกว่า สี่สิบ บาทลงไป เราแนะนำให้ stop loss การเข้าซื้อตัวของ เค ที ซี ในขณะที่ตัวของ เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบห้า ฟื้นตัวไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่บริเวณ เจ็ดแปดศูนย์ ถึง เจ็ดแปดสาม ก่อนที่จะปรับตัวลดลงไปเคลื่อนไหวที่บริเวณ เจ็ดเจ็ดห้า เราคาดว่าแนวโน้มของตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบห้า ยังมีโอกาสปรับตัวลดลงไปทดสอบแนวรับที่ระดับ เจ็ดหกศูนย์ แล้วก็ เจ็ดสี่ศูนย์ ดังนั้นยังคงแนะนำให้เน้นการ Open Short ที่แนวต้านบริเวณ เจ็ดเจ็ดห้า แล้วก็ เจ็ดแปดศูนย์ แต่หากปรับตัวเพิ่มขึ้นทะลุผ่านแนวต้านที่ เจ็ดแปดสาม ขึ้นไป ควร Stop Loss การ Open Short ออกไปก่อน ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นทะลุผ่านแนวต้านที่ระดับ สามพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญขึ้นไปเคลื่อนไหวเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย ชั่วโมง ก่อนที่จะ ขึ้นต่อไปทดสอบแนวต้านที่ สามพันสามร้อย เหรียญ เราคาดว่าแนวโน้มของตัวราคาทองคำยังมีโอกาสขึ้นต่อไปทดสอบแนวต้านถัดไปที่ระดับ สามพันสามร้อยยี่สิบ แล้วก็ สามพันสา ร้อยห้าสิบ ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นเกิดสัญญาณฟื้นตัวทางเทคนิคหลังจากปรับตัวเพิ่มขึ้นทะลุผ่านแนวต้านที่ สามพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญขึ้นไปเคลื่อนไหวเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน แล้วก็ทดสอบแนวต้านที่บริเวณ สามพันสามร้อย เหรียญ เราคาดว่าแนวโน้มของตัวราคาทองคำยังมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ไปทดสอบแนวต้านถัดไปที่ระดับ สามพันสามร้อยห้าสิบ ดังนั้นในฝั่งของตัว จี โอ เอ็ม ยี่สิบห้า การเบรกแนวต้านที่ สามพันสองร้อยแปดสิบ ขึ้นไป ควร stop loss การ Open Short แล้วรอย่อหรือปรับฐานลงไปทดสอบแนวรับที่บริเวณ สามพันสามร้อย จะเป็นจังหวะในการ Open Long เพื่อคาดหวังการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไปที่ สามพันสามร้อย